สี่ปัญหาสุขภาพจิตที่ Youtuber เป็นแต่ไม่มีใครพูดถึง และคุณก็อาจจะกำลังเป็นอยู่ก็ได้ มาดูกันครับ เข้าเรื่องเลยหัวข้อวันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่อง burnout หมดไฟหรือว่าหมดแรงทำงานนะ เพราะว่าหัวข้อพวกนี้มันทั่วไปอยู่แล้ว แต่เราจะเจาะลึกหัวข้อที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตและจิตวิทยา มาเริ่มกับข้อแรกก็คือเรื่องของความคาดหวังที่สูงเกินไป การที่เราเป็น Youtuber เนี่ยนะฮะแน่นอนว่าเรามีความต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างให้ประสบความสำเร็จนะครับ บางคนอาจจะเป็น Youtuber ที่ทำจากความชอบ แต่พอทำไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอเราเริ่มเติบโต โดยเฉพาะยิ่งช่องที่เขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันมาเพราะความกดดันคำศัพท์ที่อยากจะพูดถึงวันนี้จะเรียกคำว่า perfectionism หรือว่าความชื่นชอบความสมบูรณ์แบบนะครับ ความชื่นชอบความสมบูรณ์แบบเนี่ยเป็นเรื่องที่โอเคนะมันไม่ได้แย่นะครับ แต่มันแบ่งออกเป็น สอง part ด้วยกัน part ที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า maladaptive perfectionism maladaptive แปลว่าการชื่นชอบความสมบูรณ์แบบแบบไม่ปรับตัวนะครับ maladaptive mal แปลว่าไม่ adaptive คือการปรับตัว นั่นหมายความว่าเวลาที่เรามีความคาดหวังอะไรบางอย่างที่สูงมากๆ เช่น คาดหวังว่าคลิปนี้จะต้อง perfect คาดหวังว่าผลลัพธ์ของเราเนี่ยมันจะต้องดีดีที่สุดนะ แต่เราไม่ได้ตามที่เราคาดหวัง ไอความ maladaptive perfectionist หรือว่าคาดหวังที่สมบูรณ์แบบแบบไม่ healthy เนี่ยไม่ดัดแปลงเนี่ยไม่ยืดหยุ่นเลยกับตัวเอง ก็จะทำให้เรากดดันตัวเองมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้บางครั้งเนี่ยโหลดงานต่างๆ ที่แทนที่มันจะปกติมันอาจจะเยอะขึ้นจากการที่เราถ่ายคลิปแล้วถ่ายใหม่เรื่อยๆ ซึ่งอันเนี้ยผมเป็น อันนี้จะบอกก่อนจากประสบการณ์ สิบสอง ปีหรือ สิบห้า ปีที่อยู่ใน YouTube มาเนี่ยนะครับทำมา สาม ช่องก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องรู้ตัวว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็น maladaptive perfectionism เนี่ยเราจะมีการถ่ายคลิปใหม่ทำสคริปต์ใหม่ แล้วก็ทำงานเยอะกว่าที่ควรจะเป็น รวมไปถึงรับความกดดันมากกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งที่จริงแล้วนะครับเราสามารถที่จะทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณภาพโอเค แค่นี้ก็พอแล้ว แต่เราคาดหวัง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางครั้งอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ ทีนี้เจาะลึกนิดนึง คำว่า maladaptive เนี่ยมันมาจากการที่เราไม่ดัดแปลงไม่ยืดหยุ่นกับตัวเองเลย ดังนั้นเนี่ยการที่เมื่อเราคาดหวังอะไรบางอย่างแล้ว เรา ใช้คำว่าหมกมุ่นกับเป้าหมายนั้น โดยที่ไม่คำนึงถึงปัจจัยอื่นๆ เช่นปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยความพร้อมของตัวเราเองเนี่ยก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อความเครียดและก็ความกดดันได้ อันนี้คือข้อแรก ข้อที่ สอง คือสภาวะเครียดจากการวิเคราะห์มากเกินไป ใครที่อยู่ใน YouTube เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งชื่อว่า YouTube Studio ซึ่งเอาไว้ใช้ดูกราฟต่างๆ ไม่ได้เป็นยอดวิวนะครับ ซี ที อาร์ Click Through Rate ว่ามีคนคลิกเข้ามาดูคอนเทนต์ของเราเท่าไหร่ แล้วก็ดูเรื่องของ Audience Retention ก็คือดูว่าคนดูของเราเนี่ยนะครับเขาดูจนจบคลิปหรือเปล่า แล้วก็มีค่าอื่นๆมากมายให้เราดู ส่วนใครที่อยู่แพลตฟอร์มอื่น เช่นเป็น Facebook TikTok เนี่ยนะครับก็จะมีอัตรามาตรวัดของเขา ซึ่งการที่เรามีอุปกรณ์เชิงข้อมูลพวกนี้มันดีมากๆเลยนะสำหรับ Youtuber ถ้าเราใช้มันเป็นถูกไหมแต่ปัญหาคือในบางครั้งเนี่ยเราหมกมุ่นกับตัวเลขในการวิเคราะห์ต่างๆมากเกินไป ยกตัวอย่างเช่นเราลงคลิปมาคลิปนึงเราตั้งใจทำไปเลย สมมติเราใส่แรงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายอดวิวเฉลี่ยของเราเนี่ยอาจจะได้ประมาณหมื่นวิว แต่เราอาจจะได้แค่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน วิว ดังนั้นเราก็จะเริ่มมีการรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม เราทำอะไรผิดหรือเปล่านะครับเราก็จะเริ่มลงไปวิเคราะห์หัวข้อนั้นๆ เราไปวิเคราะห์ยอดวิว วิเคราะห์ตัวเลขต่างๆ ซึ่งมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า paralysis by analysis หรือว่าสภาวะที่เรา จะเรียกว่าเป็นอัมพาตจากการวิเคราะห์ก็ได้ พอเราเริ่มมีข้อมูลที่เยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราเกิดสภาวะ freeze หรือว่าแช่แข็งตัวเองนะครับแบบเฮ้ยไม่กล้าทำอะไรเลยนะครับ สิ่งนี้คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็น เวลาเราวิเคราะห์มากเกินไป ปรากฏไม่ลงมือทำสำหรับ Youtuber การที่เราวิเคราะห์ข้อมูลมากเกินไปเนี่ย มันไปดึงเวลาอันมีค่าของเราในการที่เราต้องใช้ในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ หรือว่าอยู่กับคนที่เรารัก มันทำให้บางครั้งเนี่ยเราติดอยู่กับจอมือถือ แล้วก็กด refresh ดูเรื่อยๆ แน่นอนว่าการวิเคราะห์เนี่ยมันมีข้อดี แต่บางครั้งเนี่ยพอวิเคราะห์มากเกินไป แทนที่จะเอาเวลาไปใช้ให้ตัวเองมีความสุข หรือว่าเอาเวลาไปทำงานหรือว่าผลิตผลงานชิ้นใหม่เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความเครียดและส่งผลเป็นโดมิโนนั่นเอง ข้อที่ สาม คือ negative comments นะครับหรือว่าคอมเมนต์ที่วิจารณ์ผลงานของเรา หรือว่าวิจารณ์ตัวเรา ผมอยากจะพูดถึงตรงนี้ก่อนว่าการคอมเมนต์เนี่ยมีหลายแบบ การคอมเมนต์วิจารณ์ผลงานเราเป็นสิ่งที่ดีมากๆ มันเป็น feedback จากผู้ชมว่าเขาไม่ชอบเสียงดังเกินไป เขาไม่ชอบ acting เยอะเกินไปนะครับหรือว่าเขาไม่ชอบอะไรบางอย่าง ซึ่งมันดีและเราสามารถที่จะนำมาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงได้ มนุษย์เราเนี่ยนะครับเป็นสัตว์สังคม ดังนั้นเนี่ยเราถูกหล่อหลอมจากการวิวัฒนาการมาเป็นแบบหมื่นๆปีเนี่ยเพื่อให้เราแคร์ความคิดเห็นของคนรอบข้าง เพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกันในสังคม แต่ในปัจจุบันเรามีอินเทอร์เน็ต ซึ่งย่อส่วนสังคมให้มันเล็กลงแล้วมันใกล้ตัวเรามากขึ้น คอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามานะครับสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ผลิตสื่อเนี่ยก็จะได้รับคอมเมนต์บ้างแต่อาจจะไม่เยอะ แต่คนที่เป็น Youtuber เนี่ยก็เหมือนเอาสปอตไลท์มาส่อง และแน่นอนว่ามีคนสนใจทั้งในด้านบวก แต่ก็จะมีคนเข้ามานะครับวิจารณ์ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับสมองของมนุษย์นะคือมันจะมองหาสิ่งที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้ โดยที่บางครั้งเราเองก็ไม่รู้ตัว ซึ่งสิ่งนี้เป็นนกลไกที่นักการตลาดเขาใช้ ไม่ว่าจะเป็นในการใช้สีแดง เพื่อทำให้เราหันไปมองป้ายโฆษณาของเขา หรือใช้คำว่าอันตราย ใช้คำแรงๆอะไรพวกนี้นะครับ เพราะคำเหล่านี้มันดึงดูด attention หรือความสนใจของคน ทีเนี้ยเวลาเราลองนึกภาพว่ามีคอมเมนต์เข้ามาร้อยกว่าคอมเมนต์ คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะปนไปตั้งแต่บวกกลางลบแต่สมองของเราอาจจะมีลักษณะในการมองแล้วจำได้เฉพาะคอมเมนต์แย่ๆ ตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าเราเห็นคอมเมนต์มาร้อยคอมเมนต์แล้วมีคอมเมนต์แย่ๆแค่หนึ่งคอมเมนต์เนี่ยบางทีเราจะจำได้แค่คอมเมนต์นั้นคอมเมนต์เดียว ส่วนคอมเมนต์บวกๆเราอาจจะจำไม่ได้ สิ่งนี้นะครับก็จะทำให้กระทบกระเทือนจิตใจของเรา ดังนั้น negative comment ต่างๆ เหล่านี้มันเป็นนกลไกที่เป็นปกติของมนุษย์เพียงแต่ว่ามันถูกทวีคูณเข้าไปเพราะว่าเราอยู่ในสื่อ ซึ่งปัญหาจิตตกจากการได้รับความคิดเห็นเชิงลบเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ใน Youtuber นะ แต่ Influencer นะครับดาราศิลปิน หรือว่าทุกคนที่อยู่ในสื่อเนี่ยยังไงก็ต้องเจอเรื่องนี้ ปกติปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือร่างกายมนุษย์นะมันไม่ได้มีผู้ร้ายแค่ตัวเดียว แต่มันมักจะมาเป็น domino effect นะครับซึ่งการจะมองว่าเป็นโดมิโนที่แบบล้ม หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ถูกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกปัจจัยเนี่ยนะครับมันเชื่อมโยงกันหมดจนมันไม่ได้มี sequence ว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนและหลัง แต่ที่แน่ๆนะครับปัญหาข้อที่ หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดข้อที่ สี่ ขึ้นมา ก็คือสภาวะที่ Self Esteem ต่ำ ซึ่ง Self Esteem เนี่ยมันไม่ได้แปลแค่ว่าความมั่นใจนะ ความมั่นใจเนี่ยมันคือ self confidence นะครับ self confidence เนี่ยคือความรู้สึกว่าเรามีทักษะเรามีความสามารถที่จะสามารถทำได้ แต่แต่ self esteem เนี่ยมันคือความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่า สอง ข้อเนี่ยนะครับมันใกล้กันมากจนบางครั้งเราจำสับสนกัน เราก็เลยมองว่าเฮ้ย Youtuber เนี่ยมันต้องมั่นใจในตัวเองสิ ซึ่งใช่นะครับมีคนหลายคนที่สามารถมี confidence หรือว่ามั่นใจในตัวเองได้สูง แต่ลึกๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ self esteem เนี่ยมันมีปัจจัยต่างๆ เยอะมากคือตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยทำงานจนเราโตมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งเราย้อนเวลากลับไปแก้ไม่ได้ไงแต่เราสามารถที่จะแก้ได้ด้วย สี่ ข้อนี้ ข้อที่ หนึ่ง คือการดีลกับความชอบความสมบูรณ์แบบของเรา อย่างที่บอกไปเนี่ยความชอบความสมบูรณ์แบบหรือ perfectionism มันแบ่งออกเป็น สอง อัน อันที่ไม่ดีเนี่ยคือแบบ maladaptive ก็คือเราไม่ยืดหยุ่นกับความคาดหวังหรือเป้าหมายของเราเลย แต่อันที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่า healthy perfectionism หรือความสมบูรณ์แบบแบบที่เรามีความยืดหยุ่นให้กับตัวเอง มีความเข้าใจปัจจัยต่างๆ ที่จะส่งผลต่อความสำเร็จของเรา เราสามารถที่จะตั้งเป้าไว้สูงได้ ยกตัวอย่างช่องนี้เลยละกัน เราอยากไปถึงล้าน sub ด้วยการทำคอนเทนต์เชื่อมโยงเกี่ยวกับร่างกายสุขภาพจิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์ใช่ไหมซึ่งหัวข้อเหล่านี้บางทีมันไม่ได้ mass มากจนถึงจะพาเราไปล้าน sub ได้เร็วๆ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งถ้าเราค่อยๆบิวมันไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนที่ชื่นชอบหัวข้อพวกนี้ค่อยๆมาติดตามจากเรา เราเคยทำคลิปได้แสนวิว แต่วันหนึ่งที่เราทำคลิปได้แค่หลักพันวิวเนี่ยเราจะได้ไม่ down กับมันนี่คือข้อแรกครับ ข้อที่ สอง คือการใช้ระบบและสถิติในการช่วยให้เราเนี่ยดึงอารมณ์ของตัวเองออกมาจากการทำงาน อย่าลืมนะในการที่เราเป็น Youtuber หรือการที่เราเป็นคนทำงานเนี่ยบางทีเราหลอมรวมความรู้สึกของเรารวมไปถึงคุณค่าในตัวเองของเราเนี่ยไปกับการทำงาน ซึ่งบางครั้งอ่ะแน่นอนว่าการทำงานมันมีขึ้นและมันมีลง เราก็เลยทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยมันทั้งขึ้นและก็ลงไปพร้อมๆกับผลงานหรือ performance ของเรา สิ่งที่จะทำได้ในการแยก สอง ตัวนี้ออกจากกันทำให้เราเนี่ยสามารถมีความสุขได้ แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าการทำงานของเรามันจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการมองทุกอย่างให้เป็นระบบแล้วก็เป็นสถิติ ในการมองให้เป็นระบบเนี่ยหมายความว่าถ้าเราเป็น Youtuber เราจะวางแผนไว้แล้วว่าเราจะทำสิบคลิป ยี่สิบ คลิป ร้อย คลิป ซึ่งอาจจะมีการวางแผนล่วงหน้าคร่าวๆเอาไว้ใช่ไหมหน้าที่ของเราคือการผลิตเพื่อให้มันมีผลงานเชิงสถิติออกมา ถ้าเกิดว่าเราผลิตแล้วรู้สึกร่วมกับมันในทุกๆคลิปเนี่ยในบางครั้งนะครับเราก็อาจจะรู้สึกแย่ในทางในยามที่คลิปของเราไม่ perform แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยการทำตรงเนี้ยมันก็เป็นแค่ในการทำตามระบบของเราไป วิธีการทำงานแบบเป็นระบบเนี่ยมันพบได้ในหลายสายงาน และสามารถเอาไปปรับใช้ได้เยอะมากนะครับยกตัวอย่างเช่นการเทรดหุ้นเทรดคริปโตอันนี้เห็นภาพชัดมาก เพราะว่าคนที่เขาเทรดหุ้นเทรดคริปโตเนี่ยบางครั้งเขาไปผูกความรู้สึกตัวเองกับการเทรดไม้นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดซื้อตัวนี้ไปแล้วมันขึ้นหรือมันลงเนี่ยความรู้สึกก็จะขึ้นหรือว่าลงตามทำให้บางครั้งเนี่ยการตัดสินใจซื้อหรือขายของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ตรรกะ แต่มันเป็นความรู้สึก ซึ่งการใช้อารมณ์ตรงนี้บางทีมันไม่ได้ดีเท่าไหร่สำหรับอาชีพที่ต้องใช้การวิเคราะห์ ยกตัวอย่างเช่น การทำ YouTube ถ้าเราต้องวิเคราะห์จริงๆเนี่ยเราไม่ควรเอาอารมณ์ของเราไปร่วม แต่เราควรใช้ตรรกะเหตุและผลในการดู Data ข้อมูลแล้ววิเคราะห์ดังนั้นการที่เราทำอะไรเป็นระบบแล้วแยกความรู้สึกของเราออกจากงานที่เราทำเนี่ยจะช่วยให้คุณวิเคราะห์แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น ข้อที่ สาม คือการดีลกับคอมเมนต์ติดลบทั้งหลาย ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องแยกให้ออกว่าคอมเมนต์เนี้ยเป็นการวิจารณ์ที่มีเหตุมีผลหรือเปล่า ถ้ามีเราควรรับฟัง แต่ถ้าคอมเมนต์นี้มันเป็นการจู่โจมที่เราภาษาลาตินน่ะจะเรียกว่า ad hominem ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาล้อตัวเรา หรือว่าล้อพฤติกรรมของเรา และบางครั้งเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้มันเป็นตัวตนของเราจริงๆ เราให้เราแยกแยะให้ออกตรงนี้ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนของเราให้ทุกคนบนโลกนี้ชอบได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราแยกตรงนี้ออกแล้วเนี่ยเราจะคิดได้เลยว่าเราจงทำช่องของเราต่อไป เพื่อให้คนที่ชอบเราในแบบที่เราเป็นเนี่ยเขาดูต่อ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พร้อมในการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง แล้วก็ทำให้เราพัฒนาต่อได้ ทีนี้มีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่อยากจะให้เอาไปวิเคราะห์ด้วยนะ เวลาคนทำ YouTube แล้วเจอคอมเมนต์ที่มาด่าเราเนี่ย บางครั้งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันหมายความว่า YouTube Algorithm กำลังดันคอนเทนต์ของเรา ให้คนที่ไม่รู้จักเรามาก่อนเนี่ยลองได้รับชมดู ซึ่งบางครั้งอ่ะเขาไม่ได้เห็นด้วย หรือเขาไม่ได้ชอบ หรือเขาอาจจะไม่ตรงกับกลุ่มผู้ชมของเรา แต่ YouTube เนี่ยกระจายคอนเทนต์ของเราไปให้คนอื่นๆดู มันก็จะมาพร้อมกับคนที่อาจจะชอบและไม่ชอบ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่ามีคอมเมนต์ที่เข้ามาด่าคุณเยอะผิดปกติ ให้คุณลองไปกดแท็บ Audience ใน YouTube Studio ดู คุณอาจจะพบว่าในคลิปนี้มันมีผู้ชมใหม่ๆ หน้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเยอะ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีคนที่ชอบและไม่ชอบปนๆกัน ซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อดีหนึ่งนะ เพราะมันทำให้ช่องของเรามันเติบโตขึ้นไง และข้อที่ สี่ คือการดีลกับความรู้สึกมีคุณค่าของเราเอง ซึ่งเราไม่ควรไปหาตรงนี้จากปัจจัยภายนอก ถ้าเราต้องอาศัยคอมเมนต์เชิงบวกในการทำให้เรารู้สึกดี ถ้าเราต้องอาศัยยอดวิวในการทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าเนี่ย เราก็จะเสพติดตรงนี้ แล้ววันไหนที่คอมเมนต์เชิงบวกมันน้อย Self Esteem หรือความรู้สึกมีคุณค่าของเราก็อาจจะน้อยลงไปด้วย ซึ่งนี่เป็นความเสี่ยง เราควรจะเปลี่ยนการรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองของเราเนี่ยจากปัจจัยภายใน อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความมั่นใจตั้งใจและคุณค่าของเราเนี่ยมันควรเริ่มจากตัวเราเองก่อน อันนี้นะครับก็คือ สี่ ข้อที่เป็นปัญหาสุขภาพจิต แล้วก็ สี่ ข้อที่เป็นทางแก้ ถ้าได้ประโยชน์อย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาเจอกันในคอมเมนต์ครับ